อ้าว กินยา วันนี้มาเยี่ยมพี่สายชลนะคะ กระโดดกระโดดกระโดด อมไว้ใต้ลิ้นด้วย เห็นไหมสุขภาพแข็งแรงกับโหย่งเหิงเนาะ อมไว้ยัง <laughs> ดูหน้าตาอิ่มเอิบนะคะ เห็นไหมคนสุขภาพดีแข็งแรง <laughs> อาเกิน เห็นไหม พูดง่าย ตอนนี้พูดอะไรก็พูดได้หมดเลยพูดง่าย เดี๋ยวแกบอกว่าเดี๋ยวรอฉันหายก่อนนะยายจินนะแกโดนแกบอกงี้ <laughs> ให้ฉันหายดีก่อนนะเดี๋ยวแกโดน ก็พี่สายชลเนาะเป็นพี่ขออนุญาต เป็นมะเร็งที่เขาเรียกอะไรนะ
ต่อมน้ำลาย
ต่อมน้ำลายซึ่งจริงๆไม่ค่อยมีเนาะแล้วก็ไปให้ <coughs> ไปฉายแสงมาแล้วใช่ไหม
ใช่
ครบแล้ว
33 แสง
33แสงนะคะแต่ร่างกายก็แข็งแรงนะ
คีโม4
ไป
ครั้ง
คีโมอีก4ครั้ง ก็ดื่มโหย่งเหิงกับคอดาแคนนะคะก็ ฉายแสงเสร็จก็ไปทำงานได้เลยเพราะว่าร่างกายเราไม่ได้อ่อนเพลียเพราะว่าพี่เขาก็ดื่มโหย่งเหิงกับคอดาแคนประจำถูกไหมคะ วันนี้ก็ดูหน้าตาสดใสขึ้น อันนี้ก็มาเยี่ยมถ้าจำไม่ผิดนี่เป็นครั้งที่4เนาะ ที่มานะคะแต่ยังไม่รวมที่ส่งโหย่งเหิงมาให้นะคะถ้าว่างก็จะมาเยี่ยมพี่เขาประจำ อยู่ที่ลำลูกกาคลอง5อากาศก็ดีนะคะอากาศที่นี่ดีมากเลยเนาะโอเคนะคะพี่สายชลขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ